สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเปิ้ลนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องนะคะคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่จำนวนมากนะคะ ที่เรายืมเขามาใช้นี้ก็เพราะว่าอะไรลูกใช้ในการติดต่อสัมพันธ์กันนะคะ ในด้านอะไรบ้างนะอย่างเช่นด้านการค้านะคะ การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ และวิทยาการต่างๆนะคะทำให้มีคำนะคะในภาษาไทยนั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพียงพอต่อการใช้นะคะ แล้วก็สะดวกในการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนั้นนะคะ มันก็จะมีหลักเกณฑ์ของภาษาในแต่ละภาษานะคะ ซึ่งภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยทุกวันนี้นะคะ มันมีเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างเช่นภาษาอะไรบ้างลูก อย่างเช่นภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาชวามาลายูนะคะ และโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้นะคะมันก็จะมีภาษาอะไรบ้างที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือบาลี สันสกฤต ภาษาจีน ภาษาเขมร ภาษาชวามาลายูนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษและยังมีหลายๆนะคะ ภาษาที่นะคะเดี๋ยวนักเรียนเอาไว้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็จะสอนแค่ภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราต้องรู้หลักนะคะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลีก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ภาษาบาลีก็จะพบในเนื้อหาในทางด้าน พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ลักษณะของคำบาลีนะคะ จะมีสระอยู่ 8 เสียงด้วยกัน ก็คือสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู แล้วก็สระเอ สระโอนะคะ ทีนี้พยัญชนะนะคะ มันมีทั้งหมด 33 เสียง ซึ่งแบ่งเป็นพยัญชนะวรรคตามฐานที่เกิด เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตารางนะคะ เขาจะแบ่งเป็นประมาณ 5 วรรค แล้วก็รวมทั้งอีกวรรคหนึ่งคือวรรคเศษนะคะ ต่อไปภาษาบาลีนิยมใช้รอจุฬา อย่างเช่นคำว่าอาสาฬหบูชาจุรามณีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคำที่มีคำว่ารินะคะ ระหว่างคำเช่นคำว่ากริยา นะคะปรินิพพานคำเหล่านี้ก็จัดเป็นภาษาบาลีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตารางการแบ่งวรรคกันนะคะซึ่งนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะในภาษาบาลีเขาจะแบ่งวรรคออกเป็น5วรรคด้วยกัน1ก็คือวรรกะ2วรรคจะ3วรรคตะ4วรรค ตะอันแรกตะเป็นตอประตักนะลูก แล้วก็ฐานปุ่มเหงือกมันจะอยู่เสียงมันจะอยู่ที่ฐานปุ่มเหงือกต่อไปวรรคตะอันนี้ฐานจะอยู่ที่เสียงฐานฟันนั่นเองนะคะแล้วก็วรรคปะฐานอยู่ที่ริมฝีปากแล้วก็มีอีกวรรคหนึ่งก็คือเรียกว่าวรรคเศษนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูพยัญชนะเขาจะแบ่งพยัญชนะทั้งหมดในภาษาบาลีจะมี33ตัวนะลูกจะแบ่งเป็นแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4และแถวที่5ทีนี้นักเรียนงงไหมว่าทำไมต้องแบ่งเป็นแบบนี้เขานำหลักในการแบ่งนั้นนะคะมาจำแนกคำมาใช้ในการผสมคำดังนี้เลยนะคะ หลักในตัวสะกดตามมาตราภาษาบาลีนะคะ1ก็คือคำบาลีเมื่อมีตัวสะกดต้องมีตัวตามนะคะทีนี้พยัญชนะนะคะที่เป็นตัวสะกดนะคะมันจะอยู่พยัญชนะแถวที่1แถวที่3แถวที่5ดังที่ครูกล่าวไปข้างต้นอันนี้มันอยู่สไลด์คนละหน้ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนไปอ่านทบทวนในหนังสือหลักและการใช้ภาษาไทยนะคะซึ่งนักเรียนตอนนี้นักเรียนมีทุกคนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ3ก็คือพยัญชนะแถวที่1นะคะเป็นตัวสะกด แล้วก็ต้องพยัญชนะแถวที่1ที่2ในวรรคเดียวกันนะจะเป็นตัวตามเช่นคำว่าสักกะคำว่าทุกข์สัจจะมัจฉา อิตถีหัตถ์บุปผาคำเหล่านี้เป็นคำบาลีนะคะต่อไปพยัญชนะแถวที่3จะเป็นตัวสะกดพยัญชนะแถวที่3ที่4ในวรรคเดียวกันจะเป็นตัวตามนะคะเช่นคำว่าพยัคฆ์คำว่าพุทธคำว่าอัคคีอัจฉาไสยคำว่าอวิชชา ต่อไปพยัญชนะแถวที่5เป็นตัวสะกด แล้วก็จะมีพยัญชนะทุกตัวในวรรคเดียวกันสามารถตามได้ทุกเสียงนะคะเช่นคำว่าสังคำว่าองค์คำว่าสงฆ์สัญชาติ สันฐานสันดาบสันทานนะคะสัมผัสสัมพันธ์คัมภีร์อัมพรเหล่านี้นะคะต่อไป6พยัญชนะวรรคเศษนะคะไอเศษวรรคอันสุดท้ายเลยนะคะเป็นตัวสะกดได้บางตัวอย่างเช่นคำว่าอัยกามัลลิกาวิรุณนะคะชิวหาเป็นต้นนะคะ ต่อไปตัวอย่างคำภาษาบาลีอันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะอ่านเองนะคะในสไลด์นะลูกก่อนหลังจากที่ครูนะคะอธิบายเสร็จแล้วให้นักเรียนศึกษาคำบาลีเอาเองนะคะตัวอย่างคำยกตัวอย่างสัก5คำอย่างเช่นคำว่ากิตติกิเลสกริยากีราคำว่าเขตคำเหล่านี้นะลูกเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่ คุณครูจบการ นำเสนอแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ หลักสังเกตคำที่มาจากภาษาสันสกฤตเมื่อสักครู่เป็นภาษาบาลีนะลูก ต่อไปเป็นภาษาสันสกฤต ลักษณะของคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนั้นนะคะ จะมีทั้งหมด 14 เสียงด้วยกันเพิ่มมาจากภาษาบาลี 6 เสียงนะคะ ก็คือสระเพิ่มมา 6 ตัวนะลูก เช่น ฤรือ ฤลือหัวเข้าออกเสียงรอเรือ แล้วก็ลึลือนะคะ ออกเสียงลอลิง ไอเอานะคะ เช่นคำว่าคฤหาสน์คำว่าทฤษฎีคำว่าพฤษภาคมคำเหล่านี้เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ พยัญชนะในภาษาสันสกฤตนั้นมีเพิ่มมาจากภาษาบาลี2ตัวก็คือสอศาลากับสฤษีเพราะฉะนั้นพยัญชนะในภาษาสันสกฤตนั้นมีทั้งหมด 35 ตัวนะคะ ส่วนใหญ่นะคะคำภาษาสันสกฤตมักจะมีรอหันนะคะ แล้วก็คำที่มีพยัญชนะเสียงควบกล้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นภาษาสันสกฤต เช่นคำว่าปรัชญานะคะ มัธยัสถ์คำว่ากษัตริย์เหล่านี้จัดเป็นภาษาสันสกฤตทั้งหมดนะคะ ต่อไปลักษณะของคำภาษาสันสกฤตนะคะ นิยมใช้ทอนอมุนโทกับทอผู้เฒ่าผสมในคำนำนั้นนะคะ ส่วนลอจุลานั้นเป็นภาษาอะไรลูก ลอจุลาเป็นภาษาอะไรลูก เป็นภาษาบาลีใช่ไหม เช่นคำว่านะคะ จุฬามณีอันนี้เป็นบาลีนะ แต่คำว่าจุฑามณีเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ต่อไปคำที่ผสมด้วยสระไอในภาษาสันสกฤตเมื่อเป็นภาษาไทยจะแผงเป็นสระแอนะคะ เช่นคำว่าอะไรลูกคำว่าไวย คำว่าไวยทยะคำนี้มันหมายถึงอะไรลูกหมายถึงคำว่าแพทย์นะคะ ซึ่งเป็นหมอรักษาโรคนั่นเองนะคะ เปลี่ยนอะไรลูกเปลี่ยนสระไอเป็นสระแอนั่นเองนะคะ ต่อไปคำไทยที่ลงท้ายด้วยคำว่าเคราะห์ นะคะ ถ้าแผงมาเป็นคำเหล่านี้คอรอหอนกรันนะ จะจัดเป็นภาษาสันสกฤต เช่นคำว่าวิเคราะห์สังเคราะห์คำเหล่านี้นะคะ เป็นภาษาสันสกฤตนะคะดูตัวอย่างคำในภาษาสันสกฤต เช่นคำว่ากัลบกคำว่ากันคำว่ากรรมคำเหล่านี้ผสมด้วยอะไรลูกลอหันใช่ไหมกษัตริย์คำว่ากันกระบูลนะคะกีรติโกรธกีทาอันนี้ให้นักเรียนศึกษาเอาเองนะลูกมีเยอะมากเลยคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ แล้วก็อ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้มาดูตารางเปรียบเทียบภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตนะคะ ภาษาบาลีสระจะมี 8 ตัวนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตมี 14 นะ เพิ่มมา 6 ตัวนะลูก อันนี้ให้ศึกษาเองนะคะ ครูได้อธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ ต่อไปพยัญชนะถ้าเกิดเป็นภาษาบาลีมี 33 ตัว ภาษาสันสกฤตมีทั้งหมด 35 นะคะ ต่อไปถ้าเกิดเป็นภาษาบาลีนะคะรอหันใช้ไหมลูกไม่ใช้แต่จะใช้คำว่าริแทน นิยมใช้คำว่าริรอหันนั้นจัดเป็นคำภาษาสันสกฤตนะคะรอจุฬานะคะเป็นภาษาคำที่ผสมด้วยรอจุฬาส่วนใหญ่เป็นบาลี ถ้าเป็นทอมุนโท นะคะก็จะเป็นทอนมุนโทก็จะเป็นคำภาษาสันสกฤตนะคะ ทีนี้ภาษาบาลีไม่นิยมใช้คำควบกล้ำหรืออักษรนำแต่ภาษาสันสกฤตนิยมใช้คำควบกล้ำหรืออักษรนำนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาบาลีใช้สระอิสระอุนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตใช้ตัวรึนะคะ เช่นคำว่าฤทธิ์หรือคำว่าฤาษี ต่อไปนะคะ ภาษาบาลีนะคะ มีหลักตัวสะกด ตัวตามแน่นอนนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตนั้นนะคะ ตัวสะกดหรือตัวตามไม่แน่นอนนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนนะคะสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียน นะคะ ทักมาถามในไลน์ส่วนตัวของคุณครูก็ได้นะคะ หรือไม่นักเรียนก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือหลักและการใช้ภาษาไทยได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ